สวัสดีพี่น้องมือนีก็มว่าขอก็เข้าเคือเก่าเนาะมือนีเข้าซีมาเยี่ยวเขาคือเก่าพี่น้องเพราะว่ายังหายแล้วเนาะมือนีก็ได้ก็เลยจางนะสาวสองคนมาเกี่ยวซอยเนาะกับโบเพ่งพี่น้องราคาจางคนเกี่ยวเขาเนาะมือหนึ่งกับประมาณหาสิพันกีบหาเป็นเงื่อนบายกับโต๊ะกัประมาณร้อยแปดสิบเนาะเพราะว่าจางมาซาคนในเฮือนเพราะว่าอันในเฮือนก็มีข่อยมีเมย์แล้วก็มีเอื้อยมี3สามคนเนาะว่าหนองสาวกับไปฮ่องยนแล้วก็ พ่อเพิ harder, ่นก <PTSD> ็เอาร้านเนาะแล้วก็กับกับพี่อายนําเออคนเฮือน4คนก็เลยสิจ้างมาซากันได้มันแล้วเนาะเพราะว่าอยากให้นาให้ขาที่แกคักๆนี่แล้วเนาะเพราะว่าสุขคักรีขาแกแห้งลอยากให้วเนาะเพราะว่าย่านฝนตกแล้วก็ย่านพายุเขาอีกเนาะเพราะว่าได้ยินาว่าสิีพายุเขานะพี่น้องก็มาเบิ่งมือสกันเนาะว่าสิได้อบ่เกี่ยวขามีหนี่เนาะาพี่น้องเอกัน แหน่แม่เฮาก็ลงมือแลแม่เฮาลงก่อนคนสิมาเนาะอันนี้อันเฮาเกี่ยวแหละเกี่ยว่านีพี่น้องเือครึ่งนึงกับกับไผนี่เนาะยาวนี่ยาวนี่กูพี่น้องไยาวพุ่นเด้ สุดพูเนาะจักสิแล้วเด้อบ่เนาะมื้อนี้ก็ได้พูสุดมองพูอยากให้แล้วมือม้นอนอีนอ้นแต่ก็บ่สิแล้วดบ่พี่น้อง้อครึ่งนึงก็ดีเด,ดียวก็ฮงดีถ้าแล้วเลยฮงดีนนี้นเฮา,าก็ลงมือแล้วเนาะเากเ็สุกคักเบงคักแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ก็ได้แล้วพี่น้องเครื่องไห้ได้แล้วลงไห้ใหม่แล้วบัดนี้ทีมงานเฮาก็มีนี่เนาะมีแม่มีเอือยมีนะสาว2คนเฮาจ้างจ้างมาซาจ้างมาซอยเนาะ มือนีีสเดบ้วนนอพี่นอกไ้นี่เนาะติดตามิ่ง่อไปพี่นองข้าวนยามาแล้วมันนไปปนไปออกโลปันกระพุ้ยนี้เป็นเียันนี้มาถแล้วดมา ペン兵器やばい子もん。<laughs> も อันนี้ก็คืนพักเที่ยงเลยหาคุณเกี่ยวนอ้อเลยต้นแดงเกี่ยวโตต้ตนแดงเกี่ยวอีเลี้ยวน้ <c oughs> อชวนต้นแดงบดุหรี่เป็น้อกยีย่ห้อใหญ่เงินห้สาวก่อนเลยแต่ว่าต้นแรกนี่หนะสาวอีกคนหนึ่งแล้วบุหรี่มาเพราะว่าเราว่ไม่เบียดมาซอยเกี่ยวแต่ เครื่องมือเนาะตแรกนี่มีแต่น,นาซาคนเดียวมาซอยตแรกนี่เสียเงินทั้งง่าอีกมาอาจางเกี่ยวเขาเขา,ขาต้มไ,ไก่พี่น้องเอ้ยเดือกกินน้ำเกลนอแสบน้ำกันตอน นึ้นต้มไก่มไกิเมื่อยขึ้นมาแต่ลำหน้ากันเนาะเมนเอตอนบายพี่น้องรอบบายเด้อนี่เด้อล่งดำเออลงลงเกียวรอบบายพี่น้องเบื้อบลายแล้วโจะเขาโจะเขาแล้วพี่น้องเ้ย วันกนั่นเด็กชีเดชีิ่เกหนอกน้อยนึงนะปีนี้นะีได้ก็ทบนี่น้อพี่น้อง้าจมือหนึ่งกะตกอยู่หกสิบพันกี่เป็นเงินบาทกับประมาณหอดว่าสองร้อยสองร้อยเนาะร้อยเก่าสิบสามร้อยเก่าสิบห้าบาทนี่แหละพันสองร้อยน้องเอ้สองร้อยบาทเนาะนี่หกสิบพัน ปนวนเรามาซอยจ้างตางซอยจ่างตางนะนี่แม่มงกล่องนะโอ๊กสิฟานพ่อเลยนี่ได้นางงามเช้วย หนัแล้ใ <tang> ส <ar> ่แล <leer> ้วมือสาวนี่นะส้ามาสองคนแต่ว่าหายไปแล้วเรามาซอยคนหนึ่งหันเครื่องมือหายเราสามสิบอันอันนี้ประนวนเรามาซอยเบิดหมือหายเราหกสิบพันโอ้แมงมันแรนอยู่ๆเนี่ยวัวนะเห็น่หมครับ พี่น้องเด้่ยวแล้วนะเฮาโดยเหนืห่อยบอยย่ยายยายยายท่องสามเหนื่อยบ,ออนนยบอ่เหนื่อยอยังบ่แดดบดหอนอยู่หักเอ,อาเนาเบิดมือได้พี่น้องสรุปไปหนินะ เนี่ยเห็นเบิดเรืเอเรืออันหน้าอันหน้าห้าหันสรุปหันแล้วแล้วแต่ว่าเรือไฮนี่พี่น้องเรือเของงั่นของงั่นหันประมาณอีกเดือนปลายพฤษีตะเกี่ยวตอนนี้กำลังทอคข่วงเนาะพี่น้องเอ้ยขึ้นแต่เกี่ยว์เขาแล้วตนอนนี้ก็อ่ะโอปิ่น้องเอ้ยอากาศนะเมื่อน,นี้นะบุแดดปันไดไ เลือแต่มัดกับปันพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็เป็นคลิปนี้ก็เกี่ยวเนาะแล้วแล้วน้าเลือแต่หน้าเลือแต่ให้ลุมเลือน้องของลิงเลือของงานเนาะใชยมาคลิปหนึ่งลืมกุไลกุแช่เลือพี่น้องพอกันไหมคลิปหน้าพี่น้องบายสวัสดีเด้อพี่น้อง